ยำหมูสับใส่สมุนไพรทรงเครื่อง มีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้หนึ่งพาท่านผู้ชมมาทำเมนูยำหมูสับด้วยกันนะคะ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีหมูสับ หอม กระเทียม พริก ตะไคร้ กระเทียมดอง ผักชี มะนาว มะกอก ตอนนี้วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วค่ะ ไปเริ่มขั้นตอนการยำกันเลย ขั้นตอนการยำนะคะ เราก็ใส่น้ำกระเทียมดอง กระเทียมดองที่หั่นซอยไว้นะคะ ตะไคร้ พริก หอม กระเทียม ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำมะกอกกับเนื้อมะกอกที่เราหั่นซอยไว้ค่ะ นำมาใส่ค่ะ หนึ่งจะใส่มะกอก2ลูกนะคะ รสชาติของมะกอกเขาจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ความเปรี้ยวเล็กน้อย ความหวานนิดๆค่ะ อร่อยทีเดียวค่ะ แต่ว่าการยำนะคะ จะต้องใส่มะนาวด้วย ซึ่งมะนาวค่ะ หนึ่งจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการผัดสุกค่ะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่หอมแดงลงเจียว เมื่อหอมแดงเริ่มเหลืองค่ะ ก็ให้นำยำหมูสับที่เราผสมคลุกเคล้าไว้เมื่อสักครู่นะคะ นำมาผัดเลยค่ะท่านผู้ชม หนึ่งก็จะผัดหมูนะคะ จากด้านบนลงไปด้านล่างค่ะ ผัดกลับไปกลับมาเพื่อให้หมูสุกทั่วถึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็รอไว้สักครู่ รอจนกระทั่งหมูสุกดีนะคะ เราก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา รสดี แล้วก็ใส่ผักชีค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่ากระเทียมดองกับน้ำกระเทียมดอง และมะกอกนะคะ เขาจะมีรสชาติหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ รสชาติความหวานเขาจะกลมกล่อมอยู่พอดีแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็บีบมะนาวลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูยำหมูสับสมุนไพรทรงเครื่องนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยทีเดียวค่ะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ